กราบสวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้นะผมมี สามพี่น้องแม็กอลิสเตอร์นะครับผมโดยเราเริ่มที่คนพี่นะผม นี่ครับเควินแม็กอลิสเตอร์นะครับผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เล่นอยู่ทีมเฮียอะไรครับเนี่ย เซนเฮียอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะอยู่ลีก อ่าอาเจนอาเจนหรอวะเออไม่ใช่ลีกเบลเยียมนะผม สไตล์เป็นฟูลแบ็ก finisher นะครับผม คนนี้ที่จริงผมอยากเอาไปเล่นแต่ว่าสามสามประสานอะแบบกองกลางอะเออแบบลูก้าโมดริชคาเซมิโร่โทนี่โค้ดนะผมแต่แบบแกเล่นแบ็คขวาไงผมว่าโอ้พลาดเลย นะครับผม stat ก็ตามนี้นะครับผมไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับผม ว่าค่าพลังแก เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ speed ต้น แปดสิบแปด speed เก้าสิบห้า ดีอยู่นะโอ้โห stamina เก้าสิบห้าครับผมอย่างตึง อุ้ย overrating แก เก้าสิบหกนะผมโอเคอยู่นะ อันนี้ skill แกนะผมก็ skill พวกอะวิงแบ็กนะครับ แล้วก็มาเริ่มที่คนกลางนะครับผม Alexis Mac Allister นะครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับผมคนนี้ก็เด็กลิเวอร์นะครับผม สไตล์อ่าโอโอเชสตาร์เตอร์นะครับผม stat ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับดูกับอันเอาเองนะครับผม อันนี้อัพ auto นะครับไม่มีทรงไม่มีสูตรนะครับผม skill ก็ประมาณนี้นะครับ เชฟเรามาดูน้องชายคนเล็กนะครับผม Francis Mac Allister นะครับคนนี้เหมือนผมเคยเล่นเอ้าไอ้เหี้ย โอ้โทษทีครับโทษทีผม ผมจัดอันดับผิดนะผมไง Francis เนี่ยคือคนพี่นะผมก็ว่าผมไปเปิดวิกิพีเดียเป็นคนพี่นะครับผม Francis Mac Allister นี่คือคนพี่นะครับแล้วก็ อ่า อะไรวะ <laughs> ไอ อันนี้นะผม อันนี้คือคนกลางนะผมเควินนะแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คือคนแบบสุดท้องนะครับผมมั้ง ครับผมก็ไม่มั่นใจข้อมูลเหมือนกันนะผมเปิดวิกิพีเดียมันแบบมันไม่ตรงกันนะไม่รู้ว่ามันแปลไทยยังไงนะผมผมหาใน Google ก็แหล่งข่าวของประเทศไทย ไม่ค่อยมีนะครับผม มันก็ขึ้นแค่สองคนอ่ะมันขึ้นแค่ไอ ไออเล็กซิสแล้วก็อ่าเควินนะครับผมมันไม่ขึ้นฟรานซิสนะผมก็งงนะผมว่าฟรานซิสมันเป็นน้องสุดแล้วเป็นพี่สุดนะครับผม แล้วผมไม่มั่นใจว่ามีลูกกี่คนนะเพราะว่าในวิกิพีเดียไม่มีบอกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวนี้เล่นอยู่ในลีกอาร์เจนตินานะผมฟรานซิสนะ อายุยี่สิบเก้านะผมเป็นพี่คนโตนะครับ สไตล์อันนี้ก็เป็นสไตล์ของฟรานซิสนะอันนี้ stat ฟรานซิสนะผม stat เก้าสิบห้านะครับ โอ้เกมรับนี่ดีมากนะครับเก้าสิบ up เลยนะ one touch pass blocker sliding tackle finish fighting spirit skill น้อยสุดเลยฟรานซิส น่าแก่แล้วนะผมพี่โตสุดนะโอเคครับเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าสามพี่น้องแม็กอลิสเตอร์นะผมจะตึงกว่านะ มาผมตอนนี้อยู่ในเกมนะ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยผมที่ผมจัดอ่าอันดับครอบครัวของ แม็กอลิสเตอร์ผิดนะผมที่ผมคิดว่า Francis เป็นน้องชายนะไม่ใช่นะ Francis พี่สุดแล้วก็เควินพี่คนรองนะครับแล้วก็อเล็กซิสน้องคนเล็กนะผมผมไปถาม Chat จี พี ที มาเมื่อกี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะปุ๊บอะไรเงี้ยผม ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน หวังว่าไม่ว่ากันนะผมถ้าว่าก็เป็นควยล่ะ <laughs> โทษหยอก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  นะครับผม ไม่ไม่มีคำหยาบลงคลิปคลิปช่องผมนะผมจะพยายามไม่ให้คำหยาบนะครับ มาแล้วโฟเดนลูกนี่ครับดับเบิลทัชนี่ไงเอสแม่เอ้ย แม็กอลิสเตอร์ อืม ไม่ได้ครับ เควินเควินเอาหน่อยสวยงาม อุ้ยคูบา บึงเจ้าใจเน่ เอาครับได้ไหมครับจูเบลแฮมยิงลูกนี้ครับไปไหนก่อน เคลเลเฮอร์เอาขึ้นมาครับโอ้โหลุง ยัดแค่ลุงมึงใจเลยเนี่ยไอสัตว์หนึ่งเท่เลยว่ะ เอาแล้วฟันไตลูกนี้ครับเคลียร์ไป เลไลซาเน่ เก็บตกบอลโอ้โหไม่ได้ครับดิอาร์ เปดี้ให้มาที่ลูเบนเนเวส ชิปเปีย นี่ไงวัดปะล่ะวัดปะล่ะ วันนี้ผมกับตันวัติวุฒิผมอ่าพักพักร้อนหนึ่งวันนะผมเพราะว่าตำแหน่งกองกลางเต็มนะครับ ก็เลยให้แกไปพักนะผมเกมหนึ่งนะว่าเล่นแกทุกเกมละ แล้วแกจะเบื่อนะผมใช้งานแกกับทุกเกมแล้วไม่ได้ครับใจโง่ไปหน่อย โรเบโต ฟิร์มิโน ยังมีคนเล่นอีกเหรอวะ โอ้ไม่เจอนานแล้วนะผมโรเบโต ฟิร์มิโนใน rank นะผมเอาแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับ ใครยิงวะโรเบโต ฟิร์มิโนวะ เฮ้ยผมขอดูก่อนนะว่าร่างไหนนะ ไม่เจอนานจริงครับโรเบโต ฟิร์มิโน อ๋อร่างไอเอาเอาอะไรวะลืมชื่อนะผม เอาอาลีป่ะวะ จำชื่อทีมแกไม่ได้นะ เออ ไม่เจอคนเล่นนานนานนะผม แกหายไปแบบสันในสารระบบในหัวผมแล้วอ่ะเออ นะผมนึกว่าแกแขวนสตั๊ดแล้วนะ น่ายังไม่แขวนนะปัจจุบัน โอเคครับขวาครับที่เควินแม็กอลิสเตอร์โหดูครับความเร็ว ใช้ได้เลยครับ เฟเดริโกเคียซ่า หมุน turn ไปหนึ่งที เขียวไม่ได้ครับ เร็วนี้เราจะเห็นแบบคลิปพ่อลูกก็ได้นะผมผมไปหาพวกลูกตำนานมาให้ดูนะครับเรามาเล่นกับพ่อนะครับที่ผมมีอยู่นะ โอ้โหชนะทิพย์ไม่ได้ครับ เบอร์ลิงแฮม ฟรานซิส ใจดีใจดี เฮดดีเฮดดีจังบักสัง เซอร์จินโย มาซ้ายครับ โอเคไม่มีคนปิดผมก็ไปได้แล้ว เปิดลูกนี่โอ้โหไม่ได้เฮ้ยเคียซ่าได้อยู่เพื่อนเคียซ่าทัน อะไรของมันวะ ที่จริงผมจะไปแบบสุดก็ได้นะแต่ผมกลัวมันแบบมันเด้งออกไงเออไม่เคยเป็นกันเหรอ เนี่ยก็ต้องเคยเป็นกันบ้างแหละ เอ้า ลูกนี้ครับอุ้ยบาติสตูต้า จับบอลหลุยไปนิดนึงนะครับผมอเล็กซิสได้อยู่แล้วให้มาครับที่ เคียซ่า เควินครับลูก นี้ยับยัดไปเลยแล้วชนาทิพย์เก็บตกไม่ได้ครับ คิเลนทิปเปียออกขวามาครับที่ฟิลโฟเดนแล้วเฟอร์มิโน เสียไปก่อนครับลูดิเกอร์อ้าว โอเคครับปล่อยชิวปล่อยชิวเควิน เสียไปก่อนนะผม ตอนนี้ผมเห็นครับเด่นๆเลยนะก็คือเควินกับเอ่อฟรานซิสนะผมครึ่งแรกนะ แม็กไออเล็กซิสไม่ค่อยเท่าไหร่นะผม แต่ลุงมึงไปพักเลยครับผม แหม พักก่อนลุงบาติสตูต้ายิงเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าผมครึ่งหลังผมจะสกอร์คืนได้ป่ะนะหรือว่าเราจะเสียตุงกว่าเดิมนะผม มานะฟรานซิสให้มาที่เอ็มบัปเป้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 เอ้ยเอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อ้าวไม่เชื่อกูไงลันน่ะเป้ลันน่ะ เฟอร์มิโน ไปไงต่อ มาดิกลางมีอยู่เนี่ย แทงมา เออระวัง โอเคครับ เอาละเปดี้จับมา ซากะ เปดี้ ลูเบนเนเวส จูดเบลลิงแฮมเคฟซาวินโยตัดได้เล็กซิสแม็กลิสเตอร์ ออกขวาที่เฟเดริโกเคียซ่า โอ้ยเจอฟันได้ไม่ไหวหรอก ไงอะเอาไหมล่ะ แล้วเปิดโมงไปครับ ชนาทิพย์โอ้ยยัดเก้ชนาทิพย์ครับคนโมง โอ้โหฟันไอ้ยังเอาไม่อยู่อ่ะบอกเลยเจอชนาทิพย์ไป งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับทีนี้ แม่ดูครับจังหวะเคียซ่า <laughs> งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ ชนาทิพย์ยิงเฉย เออแล้วยิงลูกโหม่งไงประเด็น ใครโหม่งไม่โหม่งครับชนาทิพย์โหม่ง สูงร้อยห้าแปดนะผมมั้ง <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะส่วนสูงแกได้ร้อยห้าแปดนะผมจำได้ว่าไม่เกินร้อยหกสิบอะนะครับอเล็กซิสมาที่เควินแล้วสานต่อให้เคียซ่าเปิดมาเป็นปั๊ปเป้ลูกนี้โอ้โหชนเสาไปครับ แล้วออกไปด้วยครับผม เดียโก้คอสตา ตั้งเตะครับผม ในด่านชาวโปรตุเกส อันนี้น่าจะเป็นร่างอะไรนะผมร่างอะไรวะ ร่างที่มันให้แรกอะของมือประตูนะผม เซอร์จินโญ่ โอเคครับฟานไดหมองไปก่อน เบเนเวส โฟเดน แล้วเซนโยได้อยู่ครับเซนโยมาเล่นไอ้ขวาได้ไงวะ อ๋อเล่นเก่าแกเล่นซ้ายไม่ใช่เหรอ แกมาตรงกลางๆได้ไงวะ ไม่เลยครับตำแหน่งเรายืดหยุ่นนะ เดี๋ยวเคซ่าวิ่งนะไป เฮ้ยซ้ายโล่งๆซาเน่ โอ้ย sorry เพื่อนจับไม่ค่อยดีนะครับ เคซ่าต้องยกมือใหญ่ๆเลยครับผม อ้าวไปแล้วครับเควินเควินมากลางครับที่อเล็กซิสแล้วแตะยาวเกินไปครับเปดี้สวนมา มินามิโนะ ไม่ได้ครับ โอ้ยชนาทิพย์สุดตัวกันนะพี่ชาย เอาแล้วครับยังไงต่อ ซาเน่ลูกนี้ครับแต่งมาไม่ได้ครับชนาทิพย์จะซ้ำก็ไม่ได้ครับผมแหมไปอยู่หลังเกินไปนะครับ มินามิโนะ เคซ่าออกนะผม บุคุโยซากะ ให้มาที่ ฝั่งไหนแล้วเปดี้เล่นสั้นครับ บุคุโยซากะ มินามิโนะ มินามิโนะเปดี้ จูดเบอร์ลิงแฮม โอเค Francis เคลียร์มาก่อนนะผม เล่นอันตรายนะครับ บุคุโยซากะ ทุ่มมาผมกับเปดี้ อ้าวแล้วโรเบโตฟามิโน โอเคครับ Francis เควิน โอ้ทำไมเควินไม่ค่อยเหนื่อยเลยวะอ๋อ stamina มันเก้าห้าแล้วผมว่าอยู่มันไม่ค่อยเหนื่อยเลย มาดิมาดิมาดิเอาไหมล่ะ เฮ้ยระวังระวังไหลไกลเฮ้ย นี่ไง มาดิ เอาแล้วโดนสวนเลย โดนสวนโอ้โหไม่ได้ครับเฮ้ยซาเน่ โอ้โหพี่ชาย เอาแล้วครับ เอ้ยอะไรวะ หลอนหลอนมันอยู่ไหน โอเคครับ แบบนี้ก็เสมอไปนะผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเลยลูกมองจาก ชนาธิปสงกระสินนะครับผม แล้วก็เกือบโดนนะครับลูกสองนะครับแต่ก็ยังได้อยู่นะโอเคผมสำหรับสามพี่น้องนะผมอเล็กซิส แล้วก็เอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวอเล็กซิสเออแล้วก็เควินแล้วก็ Francis Mac Allister นะผมก็ไปหาแลกกันนะครับผม โดยที่อเล็กซิสนะผมจะใช้อยู่ที่ห้าดาวนะครับแล้วก็ เอ่อเควินใช้ห้าดาวเหมือนกันนะผม Francis นี่ผมว่า Francis นี่แม่งดีสุดเลยครับผม ใช้อยู่สี่ดาวนะครับผมก็ไปหาแลกกันมานะ ถ้ามีจำกัดนะผมก็ให้แลกเอ่อ อันนี้ก็ได้ครับผมอะไรวะ Francis แล้วก็ เควินนะผมอเล็กซิสผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม นั่นๆงั้นๆน่ะนะครับผม ไม่รู้ว่าเพราะตำแหน่งหรือว่าอะไรที่เล่นด้วยนะผม เดี๋ยวจริงๆก็ไปแลกมาสามตัวเลยนะผมดีสุดครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้า จึงคลิปอะไรก็ขอคลิปคอนเทนต์กลับมาแล้วนะครับ